สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็น การต่างประเทศที่น่าสนใจฮะ โดยเฉพาะ การเลือกตั้งในหลายจังหวัด ขออภัยฮะหลายประเทศที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย นะฮะก็มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในฝรั่งเศสก็กำลังวุ่นวาย นะกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองก็ไม่ยอมรับการบริหารจัดการของเอ็มมานูเอลมาครอง นะครับเวเนซุเอลาก็ไม่จบฮะการขับไล่ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การแทรกแซงกิจการภายในของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังดำเนินเดินต่อไป นะครับแล้วก็ในหลายๆประเทศก็กำลังเกิดความวุ่นวายเช่นกัน มาดูในเชิงปรากฏการณ์นะปรากฏการณ์นอกเหนือจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นะครับญี่ปุ่นรับสมัครชาวต่างชาติปลด ระวางปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่า แรงงานชาวต่างชาติที่มีทักษะนะฮะภาษาญี่ปุ่นแข็งแรงพอจะถูกเรียกรับสมัครเพื่อดูแลกระบวนการปลดระวางเตาปฏิกรณ์นะครับที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ฟุกุชิมะเป็นครั้งแรกนะฮะภายในกฎหมายวีซ่าใหม่นะฮะบริษัท ดูแลโรงงานแห่งนี้ ระบุฮะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่และอยู่กันมานานนะกว่าจะปลดได้หลังจากที่เกิด สึนามิเกิดขึ้นนะก็มีคนญี่ปุ่นตายฮะเพราะกัมมันตภาพรังสีที่แผ่ออกมาเพราะว่า มีกัมมันตรังสีที่โรงงานดังกล่าวนะครับในขณะที่ผู้นำอิหร่านนี่ก็ปลุก รัฐตะวันออกกลางนะครับร่วมแรงแข็งขันฮะไซออนนิส สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีนะครับของอิหร่านเรียกร้องให้ รัฐตะวันออกกลางช่วยกันขับไล่ลัทธิไซออนิสนะครับและก็กล่าวว่าอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาผู้เป็นพันธมิตรต้นตอของปัญหาในภูมิภาคนะชาติต่างๆในภูมิภาคที่อยู่ข้างเคียงกัน มาหลายทศวรรษเขาอย่างนั้นและไม่เคยมีปัญหาและหากมีปัญหานั้นก็ มาจากภาคอื่น โรฮานีกล่าวในการปราศัยของกองทัพนะฮะ แล้วก็ข้อเรียกร้องของกลุ่ม มุสลิมรวมตัวกันต่อต้านกู้สิทธิทางประวัติศาสตร์ของชาวปาเลสไตน์และก็พวกเขากล่าวว่ากลุ่มไฮออนิสก่ออาชญากรรมในภูมิภาคนี้ไม่ต่ำกว่า 70 ปีแล้วคือสรุปแล้วก็คือขับไล่ฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็พวกตะวันออกกลาง แต่ขอไปฮะสหภาพยุโรปโดยเฉพาะนาโต้นี่แหละที่เข้าไปรุกรานตะวันออกกลางเพื่อแย่งชิงแหล่งพลังงานน้ำมัน ในขณะที่ตำรวจสหรัฐอเมริกานะครับรวบชายถือแกลลอนน้ำมันปืนจุดแก๊สเดินเข้าวิหารนิวยอร์กหวั่นซ้ำรอยนอตดาม สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าตำรวจนะฮะสหรัฐอเมริกานะฮะจับกุมชายผู้ต้องสงสัยวัย 37 ปีเดินเข้ามหาวิหารเซนต์แพทริกนะครับใจกลางนครนิวยอร์กพร้อมกับแกลลอนบรรจุน้ำมันเบนซิน 2 ใบนะครับน้ำมันไฟแช็ก 2 ขวดนะครับแล้วก็ปืนบรรจุแก๊สอีก 2 อันนะครับโฆษกของตำรวจนิวยอร์กเปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวนะฮะเข้าไปในมหาวิหารซึ่งตั้งอยู่บริเวณย่าน มิดทาวน์ใจกลางแมนฮัตตันนะครับแต่ถูกเจ้าที่รักษาความปลอดภัยควบคุมตัวไว้ได้ นะครับหลังจากผู้ต้องสงสัยเดินทางออกจากวิหารและตำรวจจับกุมในที่สุดนะ จอห์น มิลเลอร์รองผู้กำกับ นะฮะด้านข่าวกรองและต่อต้านก่อการก่อการร้ายนะฮะย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียง 2 วันหลังจากเกิดเพลิงไหม้มหาวิหารนอตดามที่มีชื่อเสียงของกรุงปารีสเกิดเพลิงไหม้ใหญ่นะนี่เป็นข้อบ่งชี้ว่าการกระทำน่าสงสัย อย่างยิ่งฮะ มิลเลอร์กล่าวต่อสื่อมวลชนต่อ ด้านนอกวิหาร ชายผู้ต้องสงสัยอ้างว่าจะถือไฟแกลลอนก็เพราะ รถน้ำมันหมดแต่เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบว่าไม่เป็นความจริงจึงได้เข้าไปทำการควบคุมตัว นะครับ ยืนยันว่าชายคนนี้อยู่ในบัญชีเฝ้าระวังของตำรวจและเจ้าที่กำลังสืบหาแรงจูงใจของเขาอยู่ นั่นค่อนข้างจะชัดนะครับว่าเหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสนั้น โอกาสที่จะเป็นอุบัติเหตุคงไม่ใช่ ในฝรั่งเศสตอนนี้การขับไล่เอ็มมานูเอลมาครอง นะฮะกำลังเป็นเรื่องใหญ่ ลามปามไปจนถึงขั้นเผามหาวิหารเลยทีเดียว นะครับ โบอิ้ง 737 MAX นะครับปรับปรุงซอฟต์แวร์เจ้าปัญหาด้านการทดสอบครั้งสุดท้ายแล้ว สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่า โบอิ้ง ทำการทดสอบเครื่องบิน 737 MAX ที่ใช้ในการต่อต้าน นะครับ ภาวะไร้แรงยกใหม่ล่าสุดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมีการรับรองจากหน่วยงานด้านการบินผู้ผลิต อากาศยานรายนี้ก็ยืนยันนะซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อใหม่ นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่ปรับซอฟต์แวร์ใหม่นะครับจะทำให้สินค้าดีขึ้นคนจะซื้อมากขึ้นก็เรียกว่า rebranding ในขณะที่เกาหลีเหนือที่สหรัฐอเมริกาก็ถอดไมค์ปอมเปโอออกจากการเจรจานิวเคลียร์ สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือเรียกร้องให้ถอดไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับออกจากการเจรจานิวเคลียร์ระหว่างเปียงยางและวอชิงตันและกล่าวหาว่าเขาทำให้การพูดคุยหยุดชะงักงันหลายครั้ง ในขณะที่เกาหลีเหนือ ยังออกมาอวดศักดาอีกนะครับบอกว่าอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่สามารถติดตั้งหัวรบอันทรงพลัง สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้นำ คิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือนะครับฮึดสู้และคราวนี้เดินทางไปควบคุมการทดสอบอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ถือเป็นการทดสอบอาวุธแบบเปิดเผยครั้งแรกนับตั้งแต่การประชุมซัมมิตของสหรัฐอเมริกาที่ฮานอยเปิดฉากไร้ข้อตกลง หลักที่เกาหลีเหนือทำแบบนี้เพื่ออะไรฮะเป็นหลักการเจรจาหรือทฤษฎีการต่อรองนะครับหมายความว่าเจรจาไม่รู้เรื่องใช่ไหมโอเคฉันก็ผลิตเพิ่ม ฉันก็ทำเรื่อยๆ นะไอ้ที่ทำลายไปวิถีไกลยังให้ฉันทำลายแล้วยังจะมาให้แบบนี้อีกใช่ไหมไม่เป็นไรฉันก็ผลิตเพิ่ม เป็นการต่อรองที่จะให้สหรัฐอเมริกากลับเข้ามาทำการเจรจากับเกาหลีเหนือ ในขณะที่ทองคำน้ำมันลงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดแคบตามแรงฉุดกลุ่มประกันสุขภาพ สำนักข่าว Market Watch กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับลงนะครับจากความไม่แน่นอนของการผลิตระดับโลกส่วน Wall Street เปิดปิดแคบๆ จุดโดยหุ้นยาและก็ประกันสุขภาพขณะที่ทองคำปรับลดลงเล็กน้อยเช่นกัน ทำไมราคาน้ำมันต่ำลงต้องเรียนให้ทราบราคาน้ำมันที่ต่ำลงเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย เปลี่ยนท่าทีกับซาอุดิอาระเบีย นะฮะกับกลุ่มพันธมิตรของซาอุดิอาระเบียนะครับที่เป็น ประธานกลุ่มโอเปกและกรรมการกลุ่มโอเปกนะครับที่จะ สนับสนุนนะการบุกเยเมนนะโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาใช้หลักการวีโต้เป็นครั้งที่2นะครับว่าจะให้การสนับสนุนกลุ่มซาอุดิอาระเบียและก็ กลุ่มพันธมิตรเข้าทำการบุกเยเมนต่อไปซึ่งก่อนหน้านั้นนะ วุฒิสภานะครับของสหรัฐอเมริกาเห็นว่าไม่ควร นะที่จะให้การสนับสนุนในการบุกเยเมนทำให้ราคาน้ำมันดิ่งลงนะครับหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียและก็กลุ่มพันธมิตรนั้นร่วมมือกันขยับราคาน้ำมันขึ้นจนส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการ ขึ้นบัญชีดำ16 คนที่เกี่ยวข้องกับซาอุดิอาระเบียในการ สังหารจามานคาชอกสกี้นะครับคอลัมนิสต์ของ Washington Post นะครับก็เป็นกลยุทธ์การต่อสู้กันก็ใช้การเจรจากันแบบนี้ ในขณะนี้นักศึกษาอิตาลีช็อกนะครับต้องจ่ายค่าเสียหายถึง480 ล้านนะครับฐานเป็นต้นตอของไฟป่า สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์นะครับรายงานว่าคณะอัยการอิตาลีระบุว่านักศึกษาของมหาวิทยาลัยต้องรับผิดชอบนะครับโทษฐานที่ปล่อยให้ไฟจากเตาบาร์บีคิวนะฮะบริเวณส่วนหลังบ้านลุกลาม จากการควบคุมกระพือเกิดไฟไหม้ครอบคลุมเนื้อที่กว่า 1,000 เอเคอร์หรือราว 6,250 ไร่และสั่งให้พวกเขาจ่ายเงินเสียหาย 15.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 480 ล้านบาท นะครับอัยการบอกแบบนั้นแต่เขาก็นักศึกษาเหล่านี้ก็บอกเขาไม่มีเงินเพียงพอแล้วก็พวกเขาเนี่ยกลับเป็นแพะและเกิดเหตุแล้วเขาก็ได้แจ้งดับเพลิงมาแต่จริงๆก็ต้นเพลิงคือใครใครเป็นผู้ก่อเหตุก็การตัดสินของศาลเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องแล้ว สิ่งเหล่านี้คือ ปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับแต่ปรากฏการณ์ทางการเมืองทั้งหมดกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงฮะการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ย นะเริ่มมาตั้งแต่ 24 มีนาคม 2562 เป็นต้นมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศ นะครับคราวนี้การเปลี่ยนแปลงจริงๆจะหนักจริงๆเนี่ยหลังจากวันที่ 2 พฤษภาคมอีกรอบหนึ่งมาดูกันฮะว่าประเทศไทยจะพ้นการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ที่แน่นะครับหลังจากวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องมีการรับรองนะและแน่นอนจะต้องมีการตั้งรัฐบาลใหม่ไกลไปเชื่อฮะช่วงเวลานั้นทุกอย่างมันมี timing ของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน 70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ